อ่าสาธ
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งสองค่ะ
ุ
วันนี้มีโอกาสจังหวะดีนะคะหลวงพ่อ วันนี้ลูกตั้งใจจะมาคุยธรรมะของหลวงพ่อเทียน คือลูกจริงๆแล้วในอดีตคือลูกก็ศึกษาของหลวงพ่ออยู่ เรื่องเกี่ยวกับสติอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้วันนี้มันมีจังหวะที่ว่าหลวงพ่อต้องมาอธิบายเกี่ยวกับการสร้างสติ ว่าทำไมหลวงพ่อเทียนถึงเน้นย้ำเรื่องนี้อะค่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อพออธิบายได้ไหมคะ
อืม เอ่อก่อนอื่นโยมทราบประวัติหลวงพ่อเทียนโดยสังเกตไหมละเอียดไหมเพราะประวัติหลวงพ่อเทียนนี่มีความสำคัญต่อการปฏิบัติสายเคลื่อนไหวมากครับประวัติหลวงพ่อเทียนอันดับอันดับแรกขอเล่าประวัติท่านฟังก่อนนะครับหลวงพ่อเทียนเป็นคนจังหวัดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
บ้านท่านอยู่อำเภอเชียงคานครับอำเภอเชียงคานและบ้านท่านอยู่ติดกับแม่น้ำโขง
ค่ะ
ท่านมีอาชีพค้าขายระหว่างไทยกับลาวนะครับเป็นพ่อค้านะครับ
อ๋อค่ะ
หลวงพ่อเทียนแต่งงานแล้วนะครับมีลูกสามคน
ค่ะ
ความจริงท่านไม่ได้ชื่อเทียน
อ๋อเหรอคะเออเพิ่งทราบเนี่ย
ท่านชื่อพันนามสกุลอินทผิว
อ๋อค่ะ
เทียนคือชื่อลูกชายท่านพ่อไอเทียนพ่อไอเทียนคนต่างจังหวัดก็เรียกอย่างนี้
อ๋อ
ว่าพ่อไอเทียนไปไหนพ่อไอเทียนไปไหนก็เลยเรียกเป็นหลวงพ่อเทียนมา
อ๋อเลยเรียกติดไปเลยค่ะ
ใช่ครับก็เรียกพ่อไอเทียนครับหลวงพ่อเทียนเป็นพ่อค้าครับเป็นคนที่มีฐานะแต่
อ๋อ
ในสมัยนั้นไม่มีโรงเรียนหลวงพ่อเทียนเขียนไม่ได้อ่านไม่ออกนะครับ
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อเทียนไม่ได้เขียนเขียนหนังสือไม่ได้อ่านไม่ได้นะครับแต่หลวงพ่อเทียนเป็นนักปฏิบัติธรรมนะครับคือชอบปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่สมัยเป็นเณรนะครับไม่ว่าจะเป็นสายอาณาพุทโธยุบหนอพองหนอ
ค่ะ ค่ะ
หลวงพ่อเทียนปฏิบัติมาหมดนะครับ
อ๋อ
สายเดิมสายสมถะนะครับก็จะหลักการที่ว่าทำความสงบเพื่อสยบความเคลื่อนไหวใช่ไหมครับหลักการของสายเดิมที่ตั้งที่นั่งหลับตาเขาต้องการทำความสงบ
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่
ทำให้มันสงบเพื่อสยบความเคลื่อนไหวความเคลื่อนไหวก็คือความคิด
ในข้างใน
ความคิด
อ๋อค่ะถูก
ใช่ไหม
ถูกค่ะ
แต่สายนี้ทำความเคลื่อนไหวไปทำลายความสงบเราไม่ได้ให้สงบมันตกมันตรงข้ามกันครับหลวงพ่อเทียนปฏิบัติติงนิ่งอย่างเงี้ยตกเย็นก็เดินจงกรมหลวงพ่อเทียนปฏิบัติอยู่สองวันกว่าหลวงพ่อเทียนบรรลุธรรมท่านเรียกว่าท่านไปที่สุดแห่งทุกข์ตอนที่เป็นโยมที่ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ท่านสูบบุหรี่วันละสองซองคนมีกระตังครับน่าจะเป็นลักกี้โยมรู้จักลักกี้ไหม
อ๋อ
น่าจะรู้จักตัวสั้นมาวันที่ท่านบรรลุธรรมท่านเลิกบุหรี่ทันทีหักดิบเพราะมันปัญญาไม่มีประโยชน์ท่านเลิกได้เลย วางทิ้งบุหรี่ยาเสพติดทุกอย่าง
โอ้โฮ
หลวงพ่อเทียนท่านก็ดีใจนะครับท่านก็จะเอาความรู้ท่านรู้เนี่ยกลับมาบ้านมาสอนภรรยา สอนพี่สอนน้อง
อืม
ท่านก็กลับมาบ้านสอนภรรยาสอนได้ แต่ไปสอนพี่น้องโดยเฉพาะพี่ชาย เทียน มึงเป็นใครมึงไม่ใช่พระมึงจะมึงทำได้ยังไง มึงนี่หนังสือก็อ่านไม่ออกนะ แล้วมึงมีกูเรียนมาตั้งแต่จะมาสอนอะไรเรื่อง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าคนไทยเราเป็นโยมพุทธธรรมไม่มี
ใช่ค่ะใช่
ไม่มีโยมอรหันต์
ใช่ค่ะ อันนี้จริงค่ะ
ใช่ไหมไม่มียิ่งเป็นสมัยนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับมันยังเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับหลวงพ่อเทียนเพียรสอนอยู่สองปีกว่าอยู่แถวบ้านท่านนะ ไม่ได้ผลคนฟัง
อ๋อ
หลวงพ่อเทียนเลยต้องบวช
อ๋อ ค่ะ
นี่คือสาเหตุที่หลวงพ่อเทียนบวช
ก็คือประชาชนติดรูป
ถูกต้อง
ติดรูป
เพราะคนไทยเราติด
ติดชุด
เครื่องแบบ
ใช่ค่ะ ใช่
ติดเครื่องแบบ
จริงค่ะ จริง ยุคนี้ก็ยังติดอยู่
แล้ว ใช่คนไทยติดเครื่องแบบหลวงพ่อเทียนเลยต้องบวชเพื่อจะมาสอนโยม
อ๋อค่ะ
แต่อาตมา อาศัยเครื่องแบบเพื่อจะมาได้มาปฏิบัติเพราะไม่ต้องทำมาหากิน ได้เปรียบโยมมีช่วงปฏิบัติได้มากกว่าไม่มีเรื่องขึ้นมากมาเรื่องทำมากินเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
สำหรับคนปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
นี่คือเหตุผลที่หลวงพ่อเทียนบวช บวชเพื่อมาสอนโยมหลวงพ่อเทียนท่านบรรลุธรรมไปแล้ว
ถูกค่ะ เข้าใจ
ให้มีข้อคิดอย่างหนึ่ง การบรรลุธรรมมันมันไม่ใช่เรื่องของพระ
ใช่ค่ะ
ครับ เมื่อพันกว่าปีที่แล้วนะครับมีท่านเว่ยหลัง
อ๋อ ค่ะ เคย เคยอ่านประวัติอยู่
อ่าครับ ครับในหนังก็ใน YouTube เขาสร้างเป็นหนังไว้ท่านครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อพันกับท่านเว่ยหลังก็เหมือนหลวงพ่อเทียนอย่างหนึ่งลูกอ่านหนังสือไม่ออก
ถูกค่ะ
เดินผ่านวัดจีนแต่อย่าลืมนะพระจีนเวลาเขาสวดมนต์เขาไม่ได้สวดบาลีเขาแปลเป็นภาษาจีนเขาฟังกันรู้เรื่อง
อ๋อ
เมืองจีนมีท่านเว่ยหลัง
อืม
เมื่อพันกว่าปีเมืองไทยมีหลวงพ่อเทียน
ค่ะ ใช่ ๆ ๆ
แล้วท่านเว่ยหลังก็ตำหนิพระเกจิอาจารย์ที่สอนให้นั่งหลับตา เป็นการพาโยมลงนรก
อืมค่ะ
ท่านเว่ยหลังก็แต่แอนตี้แอนตี้เลยการหลับตา ในสติปัฏฐานสี่ซึ่งเป็นแม่บทของการปฏิบัตินะครับอ่านว่าด้วยลมเอาในอานาปานสตินะครับสติปัฏฐานสี่เป็นคัมภีร์วิทยายุทธของการปฏิบัตินะครับเรียกว่าคัมภีร์แค่ได้นะครับไม่มีตรงไหนเขียนให้นั่งหลับตาเลย
อืม ค่ะ ใช่ๆ
นี่ใช่ครับ
ๆ
ทีนี้กลับมาที่หลวงพ่อเทียนครับนี่คือวัดของท่านนะครับท่านก็เลยเผยแพร่มาครับ เผยแพร่จนกระทั่งขึ้นมาท่านก็มาสร้างวัดสนามในนะแห่งนี้เป้าหมายคือท่านต้องการให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดนะครับ
อืมค่ะ
ประวัติของท่านนะครับ
การสร้างสติของในแนวของหลวงพ่อเทียนเนี่ย หลักจริงๆเลยอะค่ะ คือ คืออย่างไรคะ
สติโดยความสึกโดยโดยภาษาบาลีแล้วแปลว่าระลึกได้นะครับความระลึกได้โยมที่โยมบอกว่าสะดุ้งสะดุ้งนั้นยังไม่ค่อยมีสติอะไรแต่สตินี่คือระลึกระลึกได้ยังไงครับระลึกได้ อ่าสมมติว่าเรา กำลังนั่งปฏิบัติสร้างจังหวะอยู่นะครับ แต่เนื่องจากตาเราลืมใช่ไหมครับตาลืมพอเราเห็นปุ๊บเห็นคุณโยมนะครับอาตมาเป็นสมมติสมมติอาตมาเป็นโยมผู้ชายนะครับไม่ใช่ไม่ใช่พระนะครับโยมผู้ชายนะครับ เห็นโยมมาวัดกำลังใส่เสื้อโปโลโอ้ ลาคอส เฮ้น่าสนใจเสื้อสวยลายนี้สวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไป อ้าว ระลึกได้ว่าเรากำลังนั่งสร้างจังหวะอยู่ครับกลับมาที่มือมันเคลื่อนไหวอันนี้ครับคือสติ
ค่ะ
สายของเราไม่ห้ามความคิดเพราะในเมื่อตาลืมอยู่ พอเห็นตาเห็นปุ๊บมันสมองมันจะแปลได้ทันทีนะครับไวมากนะครับการที่คุณโยมเห็นอาตมาเนี่ยครับ อาตมาเป็นพระเนี่ย คุณโยมใช้อะไรเห็นครับ
ตาค่ะ
ตาเนาะครับใช้ตาส่วนใหญ่ก็ใหญ่ก็ตอบตานะครับ เวลาเราไปร้านถ่ายรูปที่ถ่ายรูปติดบัตรนิ้วสองนิ้วนะครับถ้าเป็นกล้องวงจรที่ใช้ฟิล์มนะครับที่เป็นผ้าคลุมนะครับถ้าเราไปดูหลังกล้องเนี่ย กับเวลาแสงไปกระทบวัตถุที่ทึบแสงนะครับแล้วสะท้อนไปที่เลนส์นะครับแล้วไปปรากฏที่จอที่ฟิล์มมันจะเป็นภาพกลับหัวครับ เช่นเดียวกันครับตาตาเป็นแค่เลนส์นะครับ รับแค่รับแสงครับอะไรมาบอกว่าอาตมาเป็นพระเป็นผู้ชายแล้วแก่ด้วย
ความคิด
ตาบอกสมองใช่ไหมครับ
อ๋อสมองใช่ค่ะ
สมองแปล
อ๋อค่ะใช่ใช่
ไม่ใช่ตาเขาถึงบอกว่าอย่าเชื่ออะไรที่ตาเห็นที่แรกที่ท่านจะโดนโยมจะโดนสมองหลอกเอา อย่าเชื่ออย่าเชื่ออะไรสิ่งที่เห็นครั้งแรก หูก็เหมือนกันนะครับรับเสียงอันนี้เสียงหมอ เดี๋ยวอันนี้เสียงถ้าเป็นเสียงดนตรีอันนี้เสียงร้องเพลงอันนี้เสียงกีตาร์เสียงเปียโนอะไรแยกได้ครับหูเหรอ
ค่ะ อ๋อ
ไม่ใช่ครับสมอง
สมองอีกไอ้ที่สมองมันเห็นไหม
สมอง อ๋อค่ะ ค่ะ
หูรับเสียงอย่างเดียวเป็นเรดาร์รับเสียงอย่างเดียวแปลไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น
สมองประมวลเรื่อง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อที่ตาเห็นทีเดียวหรืออย่าหูหูได้ยินแล้วก็อย่าเชื่อเลยทันที
อ๋อ
ครับบางทีจะโดนสมองหลอกเอา นะครับ ท่านมหาเบอร์ท่านมาอยู่นะครับท่านก็ปฏิบัติเดิมนี้ท่านปฏิบัติสายพุทโธอยู่ครับท่านมีความศรัทธาในหลวงปู่มั่นมากครับท่านแต่ท่านอยู่ใจท่านเป็นพยานนะครับท่านก็เดินจงตอนเย็นๆท่านก็เดินจงกรมอยู่ที่วัดท่านนะครับ พอเดินไปเดินมาครับอนุโพเพแล้วครับพอเที่ยวหันหลังกลับปุ๊บ ท่านเห็นหลวงปู่มั่นยืนอยู่ท้ายจงกรม ขนลุกสู้เลยครับเนื่องจากท่านศรัทธาหลวงปู่มั่นมากครับโอ้เรามีบุญมาครับเราปฏิบัติมาถูกทางแล้วครับ จะเดินเข้าไปกราบท่านพอเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บ กลายเป็นตอไม้ อื
<chuckles>
โอ้โห
มโดนก็เต็มที่เลยโดนสมองเต็มที่เลย
อืม
ก็ให้ท่านอยู่ด้วยท่านเล่าให้ฟังตัวอย่างที่อย่างนี้อันนี้คนจริงๆเล่าให้ฟัง อย่าเชื่อสิ่งที่ตาเห็น
มัน ไม่ค่ะหลวงพ่อหมายถึงว่าในตาเห็นครั้งแรกอาจจะเห็นจริงนะคะหลวงพ่อเสร็จแล้วปั๊บภาพตรงนั้นมันอาจจะตัดไปได้ไหมคะ
ก็โดนสมองหลอกนะครับ
ก็โดนสมองหลอกนะฮะคือ
โดนสมองหลอกอยู่เลยครับ
ตาได้รับภาพมาแล้วสมองเนี่ยประมวลผิด
ไอ้ที่บอกที่เห็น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 จริงแต่ไม่มีอยู่จริงเขาพูดอย่างนี้ ที่เห็นเห็นจริงแต่ไม่มีอยู่จริง
มันมันอาจจะมีสิ่งวิเศษหมายถึงหลวงปู่มั่นมาให้ก็ได้ค่ะ
ก็เนี่ยล่ะ เนี่ยล่ะดี นี่แหละดี เอ็น เอ ที่มันฝังอยู่
ใช่ใช่
<laughs> ยังไม่ยอมถอดตรงนี้ค่ะหลวงพ่อ
นี่แหละดี เอ็นเอ ที่มันฝังอยู่นะครับ
<chuckles> มันฝังรากลึกไปแล้วครับอืม
ใช่ พุทธเป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยถ้าโยมศึกษาพูดพูดพุทธเป็นวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลย
อันอันลูกก็ทราบแล้วว่าเดินไปมันไม่ใช่แต่ว่าภาพครั้งแรกมันอาจจะเป็นแบบว่าคล้ายๆเหมือนมีพลังบางอย่างส่งมาให้เห็นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นั่นแหละครับมันก็ตีความไปอย่างนั้นแต่ก็เดี๋ยวที่บอกกับตาแค่รับแสงแล้วสมองแปลภาพเพราะว่าความเชื่อมั่นผู้หญิงคนนี้เป็นคน
<chuckles>
เห็นเมื่อชาติก่อนก็อย่างนั้นแหละครับจริงแม่เรา
อื
เนี่ยครับนี่สมองกับการเอาสมองล้วนๆนะครับนะครับมาเรื่องการปฏิบัติธรรมนะครับ
ม ค่ะ
การปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นสายอาณาสายพุทโธยุบหนอพองหนอแม่สายเคลื่อนไหวเนี่ยเราเรียกอีกอย่างนึงว่าการพัฒนาจิตใจได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นวิชาการหน่อยนะครับพัฒนาจิตใจคุณโยมว่าคิดว่าจิตใจอยู่ส่วนไหนของร่างกาย คิดว่านะครับอยู่ส่วนไหนของร่างกายคำว่าคำว่าจิตใจเนี่ย
อยู่ทุกส่วนค่ะ
ทั่วเฮ้ย ใช้ทุกส่วนได้ไง
อยู่อยู่ทุกที่เราแบบ เราไปแตะเขาว่ามันก็อยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
อาตมาว่ามันอยู่ส่วนสมองนะ
จิตมันน่าจะอยู่ทุกส่วนนะคะหลวงพ่อ
อ่าจิต มันมีสามชื่อสองอย่างคืออาตมาจิตในที่นี้เอ่อทางสายเขาเชื่อว่าจิตมันน่าเป็นจิตคือไม่มีเป็นนามธรรมแต่อาตมาเชื่อเรื่องสองสองศาสตร์สารวิทยาครับอาตมาเชื่อของการทางสมองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อาตมากำลังบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของการพัฒนาจิตใจมาถึงสมองมันเกี่ยวกับขาครับ การที่เราทำนั่งทนปวดทนเมื่อยอย่างเงี้ยครับนั่งนานๆที่ทนเวทนาเนี่ย มันทำนึกนึกให้ดีๆนะครับมันตรรกะ มันไปทำให้ความโกรธโลภหลงลดได้ตรงไหนครับมันเกี่ยวโยงมาตรงไหน มันมีเหตุผลตรงไหนครับ ที่มันจะเกี่ยวกับการนั่งทนปวดเมื่อยความทนทนจนปวดเมื่อยจนกระทั่ง ความปวดเมื่อยหายไปนะครับทางการแพทย์เรียกว่ามันชานะครับ ชาจนกระทั่งลมหายใจก็ไม่ได้หายใจนิ่งลมหายใจหายไปเลยคนเราไม่หายใจแค่ห้านาทีสมองก็ตายแล้ว
ค่ะ
แต่มันชานะครับแพทย์ก็เรียกมันชาชาจนไม่รู้สึกตัวนะครับ อาตมาก็บอกว่าเราติดรูปแบบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พระพุทธรูปครับเกจิอาจารย์นะครับสายนี้นะครับสายเคลื่อนไหวนะครับท่านอาจารย์กำพลทองบุญนุ่ม เป็นตัวอย่างที่ดีนะรู้จักอาจารย์กำพลไหมครับ
รู้จักค่ะรู้จักใน YouTube
ใช่ครับอัมพาตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนที่ท่านเจอกับหลวงพ่อคำเขียนนะครับท่านเป็นอัมพาตมาเกือบสิบปีนะครับหลวงพ่อคำเขียนท่านสอนให้ทำสร้างเครื่องจังหวะนั่งนอนนอนทำครับ
ใช่ค่ะ นอนทำค่ะ
นอนทำครับเราพัฒนาส่วนสมองครับฉะนั้นท่านั่งไม่เกี่ยวนะครับ มาหามาอยู่กับมหาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยังด้วยนะครับ ท่านไปเรียนกับพ่อวิริยังมาล่าสุดหลวงพ่อวิริยังสอนให้หลวงพ่อวิริยังมาจากสายพุทโธนะ เห็นไหมครับหลวงพ่อคงมั่นครับนั่งเป็นชั่วโมงแต่หลวงพ่อเทียนมาก่อนปัจจุบันหลวงพ่อวิริยังสอนให้นั่งทำสมาธิ นั่งกระเดินไม่เกินอย่างครึ่งชั่วโมงนะครับ นั่งนานๆไม่ดีครับในทางการแพทย์นะครับการนั่งสมาธินานๆนะครับ ทำให้เลือดเดินไม่สะดวกใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ
ในหลอดเลือดจะเกิดแรงดันครับเลือดจะเป็นลิ่ม
อ๋อตัน
แล้วก็เข้าไปสะสมไม่นี่ ก็นี่สโตรกครับ
อ๋อ อ๋อ
จะสะสมไปเรื่อยๆครับไม่ทันทีครับ นะครับ ฉะนั้นท่านั่งเราติดทั้งการนั่งเก้าอี้จะดูลมหายใจจะพุทโธหรือหนอก็ไปนิพพานได้เพราะขาไม่เกี่ยวท่านั่งไม่เกี่ยวแต่เราติดรูปแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แกะไม่ออกกัน ต้องเป็นอย่างนี้ตลอด การไปทำถึงเป็นเรื่องยากไง ถึงไม่อยากจะทำกันนะครับ ถึงไม่อยากจะทำกัน
อย่างนี้ก็หมายหมายถึงว่าสมัยที่เป็นพราหมณ์เป็นอะไรเขาก็นั่งกันนะคะหลวงพ่อ
อย่าลืมนะครับ การอานาปานสติไม่ใช่ของพุทธนะ
อ๋อ
อย่าลืมเจ้าชายศรีธัตถะไปเรียนกับอาจารย์สอนเรียนเรื่องอะไรครับ
การนั่ง
นั่งนั่งนั่งทำอะไรลมหายใจ
ใช่ค่ะ ใช่
แต่พวกพราหมณ์ผู้โยคีในสมัยก็ทำเพื่อ มีฤทธิ์มีเดช
อืม
แต่เจ้าชายสิทธัตถะมีปัญหาเรื่องการเกิดแก่เจ็บตาย มันไม่เกิดปัญญามันไม่เก็ต
อ๋อไม่ อ๋อไม่เก็ตค่ะไม่ไม่ตรงเป้าค่ะ
อ่า ใช่ครับการดูใจแล้วคนอย่างพิธีการนะครับอย่าลืมโยคะโยคีอย่าลืมสิครับเขานั่งกันแบบนี้เขาไม่ใช่นั่งแบบนี้เขาขัดสมาธิเพชร
อ๋อแล้ว
ขัดสมาธิเพชร
ขัดสมาธิเพชรนี่มันช่วยได้เหรอคะหลวงพ่อ
การเป็นการถ่ายน้ำหนักได้ดี
อ๋อเข้าใจแล้ว
การนั่งพับเพียบเป็นการนั่งที่ผิดท่า
อืมค่ะค่ะ
การนั่งที่ผิดท่านะครับน้ำหนักลงไม่เท่ากัน
อ๋อ
ครับอันตรายเพราะอาตมาเจอมากับตัวนั่งพับเพียบเนี่ยลุกปุ๊บหลังยอกเลย
อ๋อ ต้องนั่งด้วยท่าขัดสมาธิเพชร
อาตมาทำอะไรก็ได้ครับทำอะไรก็ได้ครับแต่การปฏิบัติธรรมคืออาตมากำลังบอกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เราติดรูปแบบนั่งกับพื้นจริงนั่งเก้าอี้ก็ปฏิบัติธรรมได้ครับคนแก่จะได้ปฏิบัติธรรมครับโดยเฉพาะสายเคลื่อนไหวของเราเนี่ยนะครับนะครับการปฏิบัติธรรมสายเคลื่อนไหวกับการนั่งสร้างทั้งสร้างจังหวะสิบห้าจังหวะนะครับวัดสนามในเรียกสิบห้าครับแต่ที่อื่นก็เรียกสิบสี่กันนะครับแต่ที่เราเรียกเรียกสิบห้าจังหวะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ เรียกในรูปแบบนะครับเปรียบเสมือนว่าคุณโยมมาวัดสนามในวัดสนามในเป็นค่ายมวยนะครับทุกคนที่มาชกมวยไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือมวยสากลต้องชกข้อสอบทรายใช่ไหมครับเบสิก
ค่ะ
การยกมือนี่เหมือนเปรียบเหมือนการชกข้อสอบทรายนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่หลวงพ่อเทียนไม่ได้สอนยกมือครับ
แล้วแล้วแล้วยัง
เรา เราเวลาเราไปตกปลา เราต้องใช้เบ็ดเกี่ยวเหยื่อใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เราจะเอาปลานะ เราไม่ได้เอาเหยื่อนะ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับ มือนี่เป็นเหยื่อครับ มือไม่ใช่ปลา มือไม่ใช่ปลา
อ๋อค่ะใช่ใช่ใช่
และอะไรคือปลา
สติ
ความรู้สึกตัว
อาจจะอ๋อชอบพูดผิดกัน
ความรู้สึกตัวสติความรู้สึกตัวมัน
<laughs> สติกับความรู้สึกตัวมันต้องติดกันไหมคะหมายหมายถึง
ในการ ไม่ครับประเด็นคืออย่างนี้ครับเอาเอาเรื่องเอาเอาเรื่องเอาความรู้สึกตัวของพระเทียนก่อนนะครับ กับการที่นั่งยกมือนะครับมันมีอาการเหมือนกันครับเราเอาอาการที่ว่าปลาคืออาการนะครับหลวงพ่อเทียนฝึกวิชาอะไรครับ ติงนิ่งใช่ไหมครับติงแปลว่าเคลื่อนนิ่งแปลว่าหยุดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
การยกมือกับสามทั้งจังหวะมีการเคลื่อนแล้วก็หยุด
อ่ะค่ะ
เคลื่อนแล้วก็หยุด เคลื่อนแล้วก็หยุดแล้วก็กระทบ
ค่ะ
ตัวเดินตัวกระทบสุดตัวจะชัดหน่อยเคลื่อนมันเบาไม่ค่อยรู้นะครับ หยุด ติงนิ่งถ้าตอนนิ่งถ้าค้างไว้แล้วคุณมาครับ จะรู้สึกว่าลองโยมทำนะครับลองทำแล้วครับลองเอามือค้างดูครับ ค้างไว้เอาเอาขึ้นมาค้างไว้ มันจะหน่วงหน่วงใช่ไหมครับค้างไว้มันสักพักมันจะมีอาการหน่วงหนักใช่ไหมครับนี่คืออาการครับเคลื่อนแล้วก็หยุดแล้วก็กระทบ
มี ค่ะ
มาที่หน้าอกก็ชัดกระทบชัดที่สุด เคลื่อนแล้วก็หยุด เคลื่อนนะพอลงหากระทบก็รู้สึก ความรู้สึก เราเอาอาการครับเราไม่ได้เอามือนะครับ
อ๋อค่ะเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติสายนี้ เขาไม่ให้เขาไม่ให้เพ่งที่มือห้ามสายนี้ไม่มีคำว่าเพ่งนะครับ
อ๋ออย่างนี้ลูกก็เข้าใจผิดลูกดูใน YouTube แล้วก็คิดว่าเออเอาสติไปอยู่ที่ที่แตะค่ะ
ผิด เขาถึงเขาถึงให้
อ๋อเอาอาการเคลื่อน
ให้ถึงมองให้ใช้หลักการไม่หลับตาให้มองให้มองหลักการคือให้มองไปไกลโดยใช้หลักการที่ว่าถ้ามองป่า จะไม่เห็นต้นไม้ ถ้ามองต้นไม้จะไม่เห็นป่า หมายความว่าสมมติเรานั่งเรามองไปที่ป่าเลยต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วเราไปสนใจต้นนั้นเพ่งต้นเดียวไม่ใช่ที่เราเอาครับเราต้องการเห็นทั้งหมดนะครับขณะเห็นคุณโยมเสื้อสวยมันนะอ๋อนะโอ้ ครับเฮ้ยอ้าวเรากำลังตั้งสร้างจังหวะนี้มากลับมารู้สึกตัว เรากำลังใช้ความคิดเป็นโจทย์ครับเรากำลังฝึกตัดความคิดเพราะฉะนั้นต้องมีความคิด เพื่อตัดความคิดให้มันสั้น
อ๋อหาเรื่องมาหาคำถาม
ไม่ต้องหาครับมันมาเองครับ
อ๋อใช่ใช่ความคิด
เพราะเรา มันมาเองครับไม่ต้องหาครับอัตโนมัติครับแต่กลับมารู้สึกตัวว่ามือมันเคลื่อนมือมันหยุดหรือมันกระทบมันก็ต้องรู้บางท่านนะครับนั่งแบบนั้นนะครับดีมากเลยนะครับดิฉันรู้สึกว่ามือเคลื่อนแล้วก็โล่งโปร่งเบารู้ว่ามือมันเคลื่อนไหว
อ๋อค่ะเข้าใจแล้ว
ถามว่ารู้ว่ามันหยุดไหม รู้ว่ามันกระทบไหมไม่รู้แต่รู้มันเคลื่อนแล้วก็ไม่มีความคิดโล่งโปร่งกลับไปไอ้สมถะอย่างเดิมครับ เพราะคุณโล่งอย่างเดียวเลยครับหยุดก็ไม่รู้กระทบคุณก็ไม่รู้
อืมค่ะ
ไม่รู้สึกตัวครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ที่เราฝึกครับ
อืม
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนธรรมดานะคะหลวงพ่อไม่ไม่ได้มานั่งปฏิบัติเรื่องการยกมือทำยังไงดีคะ
ใช่ อันนี้คือเรียกว่าในรูปแบบครับตอนนี้เราออกไปนอกข้างหน้าครับออกนอกนอกวัดไปแล้วนะครับไปอยู่ที่ทำงานที่สังคม ทำไม่ได้ไม่สะดวกให้ปฏิบัตินอกรูปแบบทำไงครับอาจารย์มาเรียกว่าธรรมะกำมือเดียวกำมือ อ๋อพอนั่งเพลินๆคิดไปเรื่อยๆเปื่อยเอานึกก็ได้กลับมารู้สึกตัวกำมือ กำมือถ้าลองกำใช่ไหมครับพอรู้สึกตัวอยู่ที่มือปุ๊บความคิดมันจะหยุดไปปุ๊บมันจะถูกตัดไป
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับฝึกง่ายๆครับกำมือไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังภาวนาปฏิบัติธรรมอยู่ครับเรานั่งกำมือของเราเรารู้ว่าเราคนเดียวกลับมาที่มือ กลับมาที่มือก็คือความรู้สึกตัวก็คืออยู่กับตัวเองก็ตัวเองก็คืออยู่กับปัจจุบันนี่นะครับ
อ๋อค่ะ
นอกรูปแบบครับ อยู่บ้านกวาดบ้านไหมครับ
กวาดค่ะ
ได้ไหมกวาดมันแข็งหรือมันนิ่ม เออ
มันมันต้องอยู่รู้ว่าตรงปลายหรือตรงตรงไหน
เออเราจับตรงที่เราจับอ่ะ
อ๋อที่เราจับมันก็ต้องแข็ง
เออแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้เพราะว่ากวาดไปก็คิดเรื่อยเปื่อยไปคิดเรื่องงานเรื่องการ
อ๋อค่ะ
อืม
กลับมาที่มือว่ามือจับได้ไหมกวาดมันรู้สึกตัวมันแข็งมันแข็งแล้วก็มันก็มือมันก็สายไปสายมา เรากำลังทำการปฏิบัติธรรมความสะอาดเป็นของแถม จากเดิมที่กวาดแล้วก็คิดเรื่อยเปื่อยเรื่องนั้นเปื่อยกลับมาที่มือ กินข้าวเสร็จล้างจาน ล้างจานก็คิดเรื่องของเรื่องงานเรื่อยเปื่อย อ๋อนึกขึ้นได้มือเปียกน้ำเย็นๆรู้สึกตัว กลับมาที่มือ นี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรม ทั้งรู้สึกตัว กลับมาที่ความรู้สึกตัว มือมันเย็นและมือมันถูกับจาน อยู่กับมืออยู่มืออยู่มือถูจานตลอดนี่คือการปฏิบัติธรรมแม้ทั้งหน้าจอคอมพิวเตอร์ อ่านตัวซึบหรือหรือว่าโทรศัพท์พอนิ้วสัมผัสคีย์บอร์ด พิมพ์มาโดยมาปกติพิมพ์ก็รู้ไปโดยอัตโนมัติด้วยความชำนาญ
ถูกค่ะ
แต่นี่รู้จักสึกรู้สึกปลายนิ้วมันสัมผัสสัมผัสที่คีย์บอร์ดด้วยกลับมารู้สึกตัว จับปากกาเขียนก็คือเขียนเล่นไปก็นึกขึ้นได้มือจับปากกาอยู่ รู้สึกตัว
ก็คือเป็นการระลึกขึ้นได้ประมาณ
แม้กระทั่งขายก๋วยเตี๋ยว แต่ก่อนลูกก๋วยเตี๋ยวเป็นด้ามเป็นไม้ไผ่ แข็งไหม
แข็งค่ะ
รู้สึกตัวเขย่าไปด้วยขายก๋วยเตี๋ยวไปด้วยภาวนาไปด้วยได้ตังค์ด้วย ดีไหม ง่ายไหม
ครับ
ง่ายไหมครับก็แบบไม่ได้ยากตรงไหนเลยครับมันสังเกตดีครับมันอยู่ทุกอิริยาบถ ในชีวิตประจำวันของเราเพียงแต่ว่าเรายังไม่เคยชินในการใส่สติเอาความรู้สึกตัวเข้าไปเท่านั้นเอง ลืมซะมากกว่า
ลืมค่ะ
ชินใช้ความคิด
ลืม
นึกเมื่อไหร่ก็กลับมา
ค่ะ
นึกไม่ต้องใจร้อนนึกเมื่อไหร่ก็กลับมา ครับ
ก็
ทีนี้ทีนี้ลูกชอบใช้คำว่าสะดุ้งหลวงพ่อบางทีลูกแบบความคิดมันไปปุ๊บเนี่ยบางทีลูกสติ รู้เลยสติเกิดสติแล้วแต่แต่แต่จะใช้คำว่าสะดุ้ง
ก็ได้เป็นภาษา
สะดุ้งปั๊บทีนี้อ๋อรู้แล้วว่าเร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 าเพลินไปแล้วอย่างเงี้ย
ภาษา ครับ ครับภาษาภาษาภาษานี่เป็นอุปสรรคในการบรรลุธรรมนะครับ ภาษานี่ถ้าถ้าโยมศึกษาเยอะๆภาษาที่เป็นอุปสรรคเพราะมันแปลกันมาหลายก็บรรลุธรรมนะครับอาตมาเพิ่งมาเก็ตไม่นานเองว่าโอ้
อืมค่ะคนติด ใช่ใช่
ไม่มีทุกข์
อ๋อค่ะ
จบ อะไรก็ไม่ต้องการนะครับ
หลวงพ่อคะแล้วสมมติว่าถ้าไอ้ความคิดมันมาเนี่ยเราเห็นความคิดอะเพราะหลวงพ่อเทียนเคยพูดเกี่ยวกับการเห็นความคิดค่ะ
อะไรก็ไม่ต้องการ ครับ เบื้องต้นนะครับเรียกว่าแยกรูปอย่างเมื่อกี้ครับการสติสติละเว้นไม่ได้นะครับ
สติละเว้นไม่ได้
ยังไม่จบ
อ๋อค่ะ
มันยังไม่จบ
ไม่จบ
เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งจะเริ่มคิดครับ
อ๋อเพิ่ง
ต้องทำต่อไปครับ ทำต่อไปคนปฏิบัติธรรมนะครับ
อืม
ถ้าไม่โกหกตัวเองนะครับต้องการความก้าวหน้านะครับ ดูอัตตาตัวตน ว่าตัวตนมันลดลงไหม นี่สำคัญเลย
ดูอย่างไรคะหลวงพ่อ
ก็จะโกหกตัวเองนะครับ
อ๋อ
ว่ากูเป็นใครกูเป็นพ่อกูแม่กูเป็นพี่กูเป็นผู้มีพระคุณกูเป็นเจ้านาย
อ๋อก็คือต้องเป็นศูนย์ในเรื่องของสมมุติ อ๋อค่ะ
ลดลงบ้างไหมของกู ของกู
อ๋อค่ะเข้าใจแล้ว
ถึงพระพุทธ
จะให้มันหายไปเลยคงไม่มีทางไม่
ท่านโอ้ มันค่อยๆลดลด
ใช่ครับ
ลดละเลิก
ใช่
ใจเย็นๆแล้วไอ้พวกที่มีปัญหาคือชอบแล้วหายเลย
อ๋อ ใช่เขาคิดว่ามันจะหายเลยจริงๆไม่ใช่ครับ
ถึงได้เป็นทุกข์ ไม่มีทางครับ
ไม่หลวงพ่อก็ เวลาเรา อยู่ชีวิตประจำวันเราก็พูดไปเถอะแต่ใจเราอะมันต้องเงียบอะค่ะหลวงพ่อ
ถ้าโยมปฏิบัติถ้าโยมปฏิบัติได้อะโยมจะพูดน้อยครับคือเราไม่ได้ห้ามพูดนะครับเออสายสายเคลื่อนไหวเนี่ยตอนที่
ต้องนิ่งอะ
พวกที่ฝึกใหม่ๆเนี่ยเราห้ามคือหนึ่งไม่ใช้โทรศัพท์ ให้คุยให้น้อยลงไม่ไม่จะไม่ก็ไม่ไม่ใช่ไม่คุยเลยไม่ใช่แบบเคยมีตัวอย่างนะครับโยมผู้หญิงก็มา ปฏิบัติเมื่อหกปีที่แล้วนะครับมาปฏิบัติเข้มเขาเราจะมีป้ายปิดวาจาไว้นะครับแขวนเขาแขวนคอเขาไว้ หรือเขาปิดวาจาเขาปฏิบัติเข้มนะครับครับอาตมาก็เดินไปข้างนอกที่หน้าสำนักงานเห็นเขาวิ่งทะเลาะมาเลยนะหน้าตาตื่น อะไรโยม
ภาษาพูด พูด
โอ้โหหน้าตาเริ่มตื่นอะไรโยม หาปากกาเขียน ออกต้องวิ่งขึ้นไปสำนักงานปากกาเขียน ท่อน้ำประปาแตก โอ้โหโยมถ้าไฟไหม้นะโยมป่านนี้หมดหมดไปครึ่งวัดแล้วโยม
อย่างนี้ก็พูดได้
ปิดวาจา
ใช่
ปิดวาจาไง
ปิด
ถ้าไฟไหม้หมดไปครึ่งวัด
ปิดวาจาแต่ขาดปัญญา
ขาดปัญญา ถ้าไฟไหม้ก็ครึ่งวัดแล้วโยมหมดไปแล้วครึ่งวัด
โอ้
นี่เรื่องจริงเลย
โห
จำได้โอ้โหโยมเอ้ย ติดเลยขนาดนั้น ดีมันเป็นท่อน้ำประปาแตก นี่ครับเนี่ยบางทีเราต้องใช้ปัญญานะครับในการต้องคิดเหมือนกันครับ
อ๋อค่ะค่ะเข้าใจแล้ว
นะครับ การปฏิบัติธรรมนะครับศาสนาพุทธสอนเรื่องปัญญา
ใช่ค่ะ
สินค้าของเราคือปัญญาเราไม่ขายศรัทธา
อ๋อค่ะ
เราไม่ขายศรัทธาเราขายปัญญาครับ
ครับ
เราขายปัญญาเพราะฉะนั้นคุณโยมปฏิบัติธรรมนะครับพระองค์ประทานกาลามสูตรมาให้นะครับท่านพูดท่าท่านพูดเลยอันนี้ขอยืมคำพูดท่าไม่ได้พูดเองไม่บังอาจพูดเอง
ค่ะ
ครับจะเป็นคนเจอท่านบอกว่า บรรดาเกจิอาจารย์ในเมืองไทยก่อนจะสอนใครอ่ะสอนกาลามสูตรก่อน ก็พระองค์ท่านยังพูดในข้อที่สิบใช่ไหมครับอย่าเชื่อไม่ทั้งเราพูดนะครับ
อืม อ่าต้อง
นักวิชาการของผู้ต่างต่างฝรั่งก็งงเรื่องข้อนี้ ว่าทำไมสอนอย่างนั้นน่ะ นะครับ ในพระไตรปิฎกก็เขียนไว้นะครับหลังจากที่พระองค์เทศจบ นะครับ หันมาถามพระสารีบุตร สารีบุตรเชื่อที่เราเทศเมื่อกี้ไหม ไม่เชื่อพระเจ้าค่ะ ท่านควันมือขวาท่านควันอ้าวทำไมอ่ะจึงกล่าวว่ากระหม่อมจะพิสูจน์เห็นจริงที่พระองค์พูด
โอ้โหค่ะ
เขาก็เขียนไว้นะครับ มีหลายๆอย่างที่เขียนไว้นะครับ
ก็อย่างนี้ข้อนี้ก็คือเป็นอันว่าเราต้องมาฝึกก่อนถูกไหมคะหลวงพ่อ
จึงต้องทำก็อย่าเชื่อที่ถูกต้องแม้ท่านภาษาขึ้นหลวงติดวิธีก็ไม่ได้ให้เชื่อครับ
อย่าเพิ่งเชื่อก่อน ค่ะ เพราะว่าถึงหลวงพ่อจะพูดไปอ่ะคนที่จะปฏิบัติเขาก็ไม่เชื่อหลวงพ่ออยู่แล้ว
ใช่ครับโดยเฉพาะนั่งนิ่งๆกับตัวเองครับอาตมามาจากสายอาณามาก่อนครับพุทธเป็นหลักไปไปบวชสวนโมกมาก่อนที่จะบวชที่นี่นะครับเป็นศิษย์เก่าสวนโมกเลยครับ
คุณมาทำดูก่อน อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ศิษย์เก่าสวนโมกไปบวชมาไม่อยากเล่าต่อได้เสียงก่อนนะครับโอเคแล้วกลับมาพอมาเจอหลวงพ่อเทียนนะครับ ใครจะไปรับโยม
ใช่ค่ะใช่
ไม่รับหรอกครับแล้วพอตอนเริ่มปฏิบัติใหม่ก็ต้องนั่งดูซ้ายขวาไม่มีคน คนเดินมา ใครจะกล้ายกอายเขา
อ๋อ อืม
อายเขาแต่ชั่วโมงนี้กล้าเพราะอยากให้คนเขามาถามเพราะอาตมาก็จะขายสินค้าอาตมาเหมือนกัน
อืม
เพราะของอาตมาของเราดีครับ
ค่ะ
อยากจะขายตอนนี้กล้าที่ไหนก็ได้
อ๋อค่ะ
ครับ แต่เมื่อก่อนไม่กล้าครับยอมรับเลยใครก็ไม่กล้ายอมรับความจริง ศึกษาเยอะมากครับถึงเนี่ยโอ้มันจริงแล้ว
แต่เมื่อ เมื่อกี้ได้ยินหลวงพ่อพูดอยู่คำหนึ่งว่าหลวงพ่อเทียนไม่ได้สอนเรื่อง เรื่อง เรื่องการยกมือ
ยกมือ ให้เข้าใจว่ามือเป็นอุปเป็นเหยื่อนะครับเพราะว่า
อ๋อ
คนใหม่ๆนะครับเขาอยากรู้ตัวชัดๆไปนั่งเพ่งที่ยังไงอย่างโยมที่โยมเป็นนั่นคือให้อยู่ที่มือครับว่ามือมันเคลื่อนเออมันจะนั่งไปนั่งมาก็รู้ว่ามือเคลื่อนแต่ไม่รู้ว่ามือหยุด
อืม
จังหวะหยุดก็ไม่รู้จังหวะกระทบตัวก็ไม่รู้เข้าสมาธิไปเลยเข้าสมาธิก็คือนิ่งสมาธินะครับสติแปลว่าระลึกได้พูดไปแล้วนะครับสมาธิของเราคืออย่างนี้ครับคุณโยมเคยร้อยเข็มได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หัวเราะทุกวันเนี่ยคนนี้
ร้อยทุกวัน
ร้อยครับ
ค่ะ
ถามหน่อยครับตอนที่คุณโยมทำนี้ร้อยเข็มนะตอนตอนที่ตอนที่เอานิ้วจับเข็มซึ่งเป็นโลหะก็ได้คุณโยมเคยรู้สึกตัวไหม
รู้ค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
เราคือนี่คือสมาธิของเรา
เพราะทุกครั้งที่หยิบจับนี่รู้หมด
ไม่ได้แน่ใจนี่คือสมาธิของเราครับคือตอนตอนที่เล็งเอาคิดเข้าเป็นนั่นสมาธิแต่ว่ามันความรู้สึกตัวอยู่ด้วย
ค่ะ มีค่ะ
คือโลหะกับนุ่งต่างกัน
แกล้งไม่รู้มั่งก็ได้หลวงพ่อก็จะได้ไปต่อได้อื้อหื
<laughs>
อ
ยังไม่ค่อยแน่ใจเพราะตอนถามนั่งอยู่รู้สึกตัวลมจะบอกไม่ตอบไม่ได้เลย
เขา เขาได้
ปฏิบัติตอนทำ
เออ
ทำงานเนี่ยจะทำเยอะค่ะหลวงพ่อ
อ่า ใช่คือในคือสมาธิตรงนี้ครับแต่ท่านสมาธินั่งนิ่งๆสมาธิเขาว่านิ่งนิ่งเฉยเนี่ยมันร้อยไม่ได้คือมันไม่ได้งานได้การ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่าสมาธิเรามาตรงนี้ครับคือไม่ได้งานได้การครับเอาไปใช้กับการการงานท่านผู้ท่านถึงได้บอกว่าการปฏิบัติธรรมคือการทำหน้าที่ตอนที่ฟังใหม่ๆที่ฟังครั้งแรกจะไม่เก็ตครับสมาเก็ตตอนนี้แบบเทียนนะโอ้ขายก๋วยเตี๋ยวไง
อืม
จับปากกาการปฏิบัติคือการทำหน้าที่ก็คือมีสติสมาธิอยู่กับการการงานนั้น
อืม ค่ะ อย่างนี้ก็หมายความว่าทุกๆคนก็ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติธรรมในรูปแบบ
ถูกต้อง
ก็หมายถึงว่าคุณทำอาชีพอะไรคุณก็ปฏิบัติธรรมในอาชีพของคุณไปเลย
แค่ระลึกรู้
แล้ว แล้วสำคัญด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ และสำคัญด้วย
สำคัญกันในสำคัญกว่าในรูปแบบเลยครับ
อ๋อค่ะ
ในพระไตรปิฎกนะครับแปดสิบพระอรหันต์นะครับที่เขาเขียนจารึกแปดสิบท่านแปดสิบท่านะครับอาตมาเขาไม่ซ้ำกันนะครับไม่มีการก๊อปปี้ครับ
อืมค่ะ
พวกที่มานั่งเฝ้าเกจิอาจารย์มหาวิทยาลัยตายฟรีครับ
อ๋อค่ะ
เขาใช้คำว่าสังเกตท่านปฏิบัติท่านสังเกตเอาเองเขาใช้คำว่าสังเกตเอาเองครับของใครของมันปัจจตัง
อืม อ๋อ ปัจจตังจริงค่ะ อันนี้จริง
จริงครับบอกกันไม่ได้ด้วยบอกกันไม่ได้ครับ
ค่ะ แต่ทีนี้มันก็จะดีอย่างไหมคะหลวงพ่อหมายถึงว่าถ้าเราปฏิบัติธรรมเอ้ยปฏิบัติไม่ในรูปแบบแต่คุณปฏิบัติอยู่ในการทำงานของคุณแต่คุณก็จะได้ผลตรงนั้นด้วยค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ผลกำไรของคุณอย่างเงี้ยกำไรสองทางเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ <laughs>
ใช่ครับ ถึงบอกว่าการปฏิบัติธรรมเคลื่อนไหวของหลวงพ่อเทียนเหมาะกับคนยุคนี้มากที่สุดนะครับ
จริงค่ะ อันนี้จริง
ยุคนี้ครับ
ค่ะ ใช่ อย่างนี้คลิปนี้ก็ขอสรุปเอ่อเรื่องของการสร้างสติ ว่ามันไม่จำเป็นต้องปฏิบัติในรูปแบบนะคะหลวงพ่อก็คือว่าคุณมีอาชีพอะไรคุณก็ทำไปอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ ใส่สติสารความรู้สึกตัวเข้าไปใส่เข้าไป
อ๋อใส่ความรู้สึกตัวเข้าไป
ไปบ่อยทำบ่อยๆ
บ่อยๆทุกขณะที่คุณระลึกได้
ทำบ่อยๆ ทุกขณะใช่ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนแม้ทั้งการ รำไทเก๊กก็ใช่
อ๋อค่ะ
ใส่ความรู้สึกตัวเข้าไป
ค่ะ
มือใส่ความเคลื่อนไหวเข้าไป
อ๋อค่ะ
รำไทเก๊กก็ใช่
อ๋อค่ะ
ถ้าใส่แล้วเป็นนะครับเดินเอาจ็อกกิ้งก็ใช่นะครับ
จ็อกกิ้งก็ใช่
ใส่ความรู้สึกเดินก็รู้สึกตัวก็ใช่
อ๋อวิ่งก็ต้องใช่เหมือนกันทุกอย่างใช่หมด
ใช่ ใช่ใช่หมดครับ
แค่คุณใส่ความรู้สึกตัวเข้าไปเท่านั้น
ใช่ ใช่ครับ
ทุกอิริยาบถ
อิริยาบถ
อ๋อค่ะ
ครับ พูดง่ายแต่มันทำยาก
โอ้ พูดง่ายแต่ทำยากจริงค่ะ
ก็ ก็แค่รู้รู้อยู่เนืองๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับใหม่ๆถ้าเป็นอย่างนั้นใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ๋อค่ะ
อืมใจเย็นๆอย่าตั้งใจมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพอสติมันมีกำลังแล้วมันจะรู้เยอะขึ้นเยอะขึ้นมันจะเห็น
ถูกต้องมาเองครับ จะเห็นเองมาเองใช่สติมีกำลังแต่ต้องใช้เวลาหน่อยครับเหมือนกับเล่นฟิตเนสนะครับ
เห็นรูปแบบละเอียดขึ้น
เล่นแค่เดือนเดียวกล้ามขึ้นไหม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ไม่มีทาง
มันก็ขึ้นน้อย
ก็ต้องค่ะ
เป็นปีไม่ใช่แค่เล่นอย่างเดียวอาหารต้องดีด้วย
ใช่
ถูกค่ะ
พักผ่อนต้องดีด้วย
ถูกค่ะ
โอ้มันไม่ใช่ขึ้นเหมือนกันครับ เป็นยังไงเพราะเราฝังเขาไว้นานมาก
อ๋อค่ะ
เราฝังเขาไว้ตั้งแต่เด็กเราฝังเขาไว้นานเหลือเกินครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้
อย่างนี้คลิปนี้ก็ได้ประโยชน์มากมายเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสติ ขอบพระคุณนะคะหลวงพ่อ
อนุโมทนาสาธุด้วยครับ
ค่ะ
ก็ เป็นหน้าที่ครับเป็นหน้าที่
ค่ะ
ครับ